สิไปตลาดไปเบือออ้องของกินแมนตลาดกรบโบได้ใหญ่ตลาดเนโนยน,นะฮักนะฮักตลาดเ<ห>น,นีน้ยตลาดสุขส่วนเนโนยเมน<อ>ผักกะหางงามงามีตับหมหุ่งมีย่างมีมัมมมมกแตงมีมกักทั่วมีครบเมื่อชิ่เท่ามักนะอาหารพื้นฐานของเขาก็คือสิเป็นอาหารแบบว่าตัวไปเนาะแมนบอกเมนเลย ก็ิกินสิว่างสิว่างเพนว่าสิกินมะแรงเนี่ยว่าสิกินยางสิได้ยางมากินสิสิยางไปเลาะเบิ่งตลาดบางทีก็ได้ผักกระตัมอุ้งคือเก่าไปไปพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าสิได้ยางมากินนี่นไงยางหม้อไก่สิหอดตลาดแล้วนะ บ่อไม่ได to ้ไก่ไง่ไก่เองเนาะนี่เนมก็เห็นขนกระไลได้ขนอันนี้ก็ย่างไก่ชิ้นหอตลาดเลียวเราทุกคนสกินย่างยังคิดบ่อออกอยู่นี่ไก่ชิ้นหอตลาดยังคิดบ่อออกว่าสกินย่างมือนี้นะไา้แล้วแับนี้ได้ยืมบมได้ต้อง ก็ไ่ได้ลืมมันคิดบอกนี่ก็หอดแล้วนะมาหอดตลาดแล้ว,ดลวเดี๋ยวยางไปซื้อผักตรง ตลาดกีวิวตลาดกีวิวผลร้ายอะไรเมนคิดได้แล้วบอซชิซิคยังกินเขาอาหารพักเลยเอาบุหงเนาะมาตบ นี่่งนี่นี่นี่ทำไรสุบพ่อนี่จานงสบ้าบาทพ่อสิบห้าบาทป่นี่สิบบาทพอได้บ่เล่าป่นี่เอาสามลูกเรียสิบบาทอะสามสิบเอาไปเลยเอาวะสามลูกก็บาทพ่อเอาวะสามลูกสาม กินในมุมหุงไปแล้วเอาตัวนี้ซะเอาตัวนี้เอาตัวนี้อันนี้อันนี้ไหมหยินเป็นไหมอันนี้เท่าได้ยี่สิบบาทพอก็มีไม่ได้มาขายแล้วเดี๋ยวมันไม่หมดขายนะยี่สิบเออเอาไปเอาเออไปอย่าเพี้ยนไหมย่างย่างอยู่มุมไหนเยอะนะนี่ใส่ให้เยอะนะ ยี่บาทเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ได้มา